สวัสดีแชทวันนี้มีภารกิจที่ต้องเดินทางมาที่ทองผาภูมินะครับระหว่างทางก็สวยมากเลยกับธรรมชาตินะครับแต่จริงๆอะอยากถ่ายมากกว่านี้แต่ว่าไม่อยากยื่นโทรศัพท์ไปเยอะกลัวตกนะครับผมโค้งเยอะแล้วก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเกือบเกือบสี่โมงแล้วนะฮะ ขับรถมาเกือบสามร้อยกิโลเมตรเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ นี่ไงนกเงือกพอเจอหน้าก็แงบเลยแงบอาเจไปหนึ่งทีแงบค้างด้วยนะครับ โอ้ยแงบไม่หยุดเลยนี่เอาต้องห้ามก่อน นี่ ถึงแม้จะโดนแงบแต่ก็อยากเล่นกับน้องอยู่ เออทำไงดีนะนี่ต้องตามพี่วันมาเข้ามาแล้ว แล้วไงนี่กระโดดหนีไปเลยหนีพี่วันไปแล้ว ดูเหมือนน้องจะไม่ค่อยอยากเล่นกับเราแต่เนี่ยต้องใช้อาหารมาล่ออ่ะพอกินอิ่มแล้วก็หนีเหมือนเดิม แล้วน้องก็โดดหนีไปไกลกว่าเดิมอีก พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยอุ้มมาให้บอกว่าเนี่ย การที่น้องแงบใครเนี่ยแปลว่าน้องชอบคนนั้นนะนี่แต่ว่าผมไม่ได้โดนแงบแสดงว่าน้องไม่ชอบผมแน่นอนเลยนะแล้วเราก็มีวิธีเล่นกับน้องคือการให้น้องแงบมือนึงอีกมือนึงลูบหัวน้องอ่า นกเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่า